สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการกำหนดรหัสผ่านนะครับ ซึ่งการกำหนดรหัสผ่านนั้นจะอยู่ในการตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ของ การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับ อ้าวในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับเนาะถูกใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับ เนื่องจากว่าสามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็อีกทั้งยังช่วยอำนวยความสะดวก ในด้านต่างๆ มากมายนะครับ อย่างเช่นการติดต่อสื่อสาร การแลกเปลี่ยนข้อมูล การค้าขายนั่นเองนะครับ แต่ว่ามิจฉาชีพเนี่ยก็มักจะหาช่องโหว่หรือว่าช่องทางต่างๆเนี่ย เพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับตนเองนะครับ บนความเดือดร้อนของผู้อื่น ดังนั้นผู้ใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย ต้องรู้จักอันตรายแล้วก็วิธีการป้องกันตนเองนะครับ เพื่อที่จะใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะครับ การตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ มักจะมีข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ใช้งานควรมีวิธีการในการป้องกันการเข้าถึงข้อมูลจากผู้อื่น หรือการถูกเผยแพร่ข้อมูลนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับ ข้อมูลหรือว่าเจ้าของข้อมูลได้นะครับ ดังนี้นะครับ วันนี้เราจะเจาะจงไปเรื่องของการกำหนดรหัสผ่านนะครับ การกำหนดรหัสผ่านนั้นเป็นวิธีตั้งค่าความปลอดภัยให้กับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็ การเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้นะครับ ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยจะต้อง ยืนยันตัวตนเพื่อเข้าสู่ระบบ หรือว่าเข้าใช้งานนะครับ โดยมีข้อแนะนำในการกำหนดรหัสผ่าน แล้วก็ข้อควรปฏิบัติดังนี้นะครับ รหัสผ่านในที่นี้เราจะเรียกภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งก็คือ password นั่นเองที่เรารู้จักกันนะครับ มาดูว่าเราควรจะกำหนดรหัสผ่านในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ อ่ามาดูกันนะครับหนึ่งนะครับรหัสผ่านนั้นเนี่ย ควรมีความยาวเนี่ยอย่างน้อยแปดตัวก็คือมีแปดตัวขึ้นไปนะครับ สอง ในรหัสผ่านของเราเนี่ยควรจะมีทั้งตัวอักษร อ่ามีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวอักขระพิเศษนะครับ ตัวอักขระพิเศษก็อย่างเช่นอ่าตัวของจุดตัวของ อ่า สัญลักษณ์ต่างๆที่ไม่ใช่ตัวอักษรนะครับอยู่ในแป้นพิมพ์ของเราเนี่ยครับมีเยอะแยะมากมายนะครับเอาเรียกว่าตัวอักขระพิเศษนะครับ สามนะครับ password เนี่ยหรือว่ารหัสผ่านเนี่ยควรจะ ง่ายต่อการจดจำของเราเองนะครับแต่ว่ายากต่อการคาดเดา นะครับ ยากต่อการคาดเดาหมายถึงว่า คนอื่นอาจจะเดารหัสผ่านของเราเนี่ยได้ยากนะครับ แต่ว่าเราสามารถจำได้ง่ายนะครับ สี่นะครับเราควรเลี่ยงการนำข้อมูลส่วนตัวเนี่ยมาตั้งเป็นรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลส่วนตัวได้แก่อะไรบ้างก็อย่างเช่นชื่ออ่าเราไม่ควรจะนำมาใช้นะครับ อ่า เลขบัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ต่างๆ อย่างนี้นั่นเองนะครับห้านะครับไม่ใช้คำที่มีความหมายในพจนานุกรมเนี่ยมา ตั้งเป็นรหัสผ่านนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ย ถูกคาดเดาได้ง่ายนั่นเองนะครับหกเนี่ย ไม่ใช้ชื่อบุคคลหรือว่าสิ่งของเนี่ยมาตั้งเป็นรหัสผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะหรือว่าข้อแนะนำในการตั้งรหัสผ่านนะครับที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ย คาดเดารหัสผ่านของเราได้ยากนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ย มีความปลอดภัยในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้นนั่นเองนะครับ รหัสผ่านอะไรพวกนี้เราก็ใช้ในทั้งในอย่างเช่นใน Facebook ของนักเรียนอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใน username ต่างๆที่เราไปใช้งานนะครับ เพื่อป้องกันการถูกโจรกรรมข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ส่วน ข้อควรปฏิบัตินะครับก็หนึ่งก็คือเราไม่ควรเปิดเผยรหัสผ่านให้กับผู้อื่นทราบนะครับไม่ใช่ไปบอกให้คนอื่นรู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ปลอดภัยเองนะครับสองเราควรจะออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งานนะครับคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้งาน อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆที่เป็นของสาธารณะนะครับ สามเราไม่ควรใช้งานจำรหัสผ่านในเว็บเบราว์เซอร์ของเรานั่นเองนะครับในเว็บเบราว์เซอร์นั้นจะมี คำสั่งในการจำรหัสผ่านนั่นเองนะครับถ้าเราจำปุ๊บ มันก็จะ ติดอยู่ในเครื่องนั้นนะครับรหัสผ่านจะถูกบันทึกเก็บเอาไว้นะครับดังนั้นเราไม่ควรจะใช้นะครับ สี่ควรจะเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ สองถึงสาม เดือนนั่นเองนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านตลอดนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะครับ ถ้าเราไม่จดหรือว่าบันทึกรหัสผ่านเนี่ยไว้ในกระดาษหรือว่าเอกสารที่ ไม่มีการป้องกันการเข้าถึงนะครับไม่ควรจะจดลงไปในกระดาษนั่นเองนะครับรหัสผ่าน นะครับอันนี้ก็ข้อคือข้อควรปฏิบัตินะครับ ส่วนกิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับเราก็ให้ เราจะให้นักเรียนนะพิจารณาข้อความที่กำหนดให้แล้วก็บอกว่า เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับอย่างเรามาดูเนี่ยอันแรกก่อนนะครับว่ามันเหมาะสมไหมอันนี้ยกตัวอย่างให้นะครับอย่างเช่นการตั้งรหัสผ่านเป็นชื่อของตัวเองนะครับเพื่อให้ตัวเองสามารถจำรหัสผ่านได้ง่ายอ่าอันนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมครับ อ่าไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับเพราะว่าชื่อเนี่ยก็ถือว่า เป็นข้อมูลส่วนตัวชนิดหนึ่งดังนั้นเราไม่ควรนำ ข้อมูลส่วนตัวนี้มาตั้งเป็นรหัสผ่านนั่นเองนะครับ ส่วนนั้นเองนักเรียนลองพิจารณาดูแล้วก็ไปดูในเรื่องของ ข้อแนะนำ การตั้งรหัสผ่านนะครับ กิจกรรมของผู้แชมป์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอสวัสดีครับ